Podcast Coach A Easy Money วันนี้เอาแนวคิดเศรษฐีหรือ Millionaire Mindset มาฝากกันค่ะ Millionaire Mindset อยากเป็นเศรษฐีต้องคิดแบบเศรษฐี Millionaire Mindset หรือแนวคิดแบบเศรษฐีคือหลักการคิดที่มุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนมุมมอง การพัฒนาตนเองและทัศนคติเกี่ยวกับเงิน ความสำเร็จและโอกาสเพื่อนำไปสู่เป้าหมายทางการเงินและความมั่งคั่ง Millionaire Mindset อยากเป็นเศรษฐีต้องคิดแบบเศรษฐี เศรษฐีคิดกันแบบไหน วันนี้มาฟังกันค่ะ หลักการสำคัญของ Millionaire Mindset ก็คือความมุ่งมั่นและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เศรษฐีส่วนใหญ่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน พวกเขาทราบดีว่าต้องการอะไร และวางแผนอย่างละเอียดว่าจะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้อย่างไร วินัยและการควบคุมตนเอง เศรษฐีมีความอดทน พวกเขาสามารถควบคุมอารมณ์และต้องการความต้องการระยะสั้นเพื่อมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายระยะยาว เหมือนเก็บเปรี้ยวไว้กินหวาน สมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะซื้อของชิ้นหนึ่ง เราอาจจะต้องใช้เงิน แต่เราอยากได้ของชิ้นใหญ่กว่านั้น เราอยากได้ที่ดินผืนหนึ่ง แทนที่เราจะไปซื้อ อาจจะไปซื้อสมมุติว่าเราไปซื้อของที่เรายังไม่ได้ เราอยากได้ แต่ก็เรายังไม่ได้จำเป็น แต่เป้าหมายของเรา เราชัดเจน เราก็เก็บไปก่อนค่ะ เราก็จะไม่ช้อปปิ้ง เราก็ยังไม่ซื้อของที่เราอยากได้ เราก็เก็บเงินไว้เพื่อที่จะซื้อที่ดินผืนนี้ ความคิดเชิงบวกและความเชื่อมั่น เศรษฐีมองโลกในแง่ดี พวกเขาเชื่อมั่นในตนเอง และศักยภาพของตัวเอง แม้จะเผชิญกับความท้าทายค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการมองโลกในแง่ดี แต่เราก็ต้องใช้สติในการมองด้วยนะคะ ในเรื่องของมองโลกในแง่ดี แล้วก็ต้องเชื่อมั่น สิ่งสำคัญเลย ต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ฉันสำเร็จได้ การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เศรษฐีใฝ่หาความรู้และทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขาพร้อมที่จะปรับตัวและเรียนรู้จากประสบการณ์ค่ะ ยิ่งเรียนรู้ยิ่งเก่งขึ้น ยิ่งหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น การลงทุนกับตัวเองเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดเลยค่ะ การบริหารความเสี่ยง เศรษฐีเข้าใจความเสี่ยงและตัดสินใจอย่างชาญฉลาด พวกเขายอมรับความเสี่ยงบางอย่าง แต่ก็มีแผนสำรองเผื่อไว้เสมอค่ะ เหมือนเรื่องของการที่เราจะลงทุนต่างๆ เราก็ต้องศึกษาดีๆก่อน ที่เราจะลงทุน แล้วก็จะต้องบริหารความเสี่ยงว่าเรารับความเสี่ยงนี้ได้ไหม เราสามารถที่จะลงทุนตรงนี้ได้ไหม เราก็จะต้องมาดูด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของการเรียนรู้ เรื่องของการที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม เราต้องศึกษาดีๆก่อน การให้และการแบ่งปัน เศรษฐีหลายคนมักมีจิตกุศล พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่พวกเขามี และต้องการแบ่งปันความสำเร็จกับผู้อื่นค่ะ คนที่มีความมั่งคั่งและร่ำรวย คนที่เป็นเศรษฐี mindset ของเศรษฐี บางครั้งเราจะต้องให้ก่อนค่ะ give before take ให้ก่อนที่เราจะได้รับนะคะ แล้วคุณจะได้รับ ยิ่งถ้าเราเป็นเศรษฐีแล้ว สังเกตค่ะ คนที่เป็นเศรษฐีหลายคน มหาเศรษฐีหลายคน บิลเกต บริจาคเงินปีหนึ่งหลายล้านดอลลาร์ค่ะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองก็บริจาคเงิน หลายท่านนะคะ มหาเศรษฐีหลายท่านที่บริจาคเงิน ให้กับการกุศล ให้กับแบ่งปัน หรือแม้กระทั่งแบ่งปันความรู้ ความสำเร็จ แบ่งปันคนที่อยากที่จะสำเร็จเหมือนกับพวกเขาค่ะ เราจะต้องมีจิตในเรื่องของการให้และการแบ่งปัน วิธีพัฒนา Millionaire Mindset ความคิดของเศรษฐี แนวคิดเศรษฐีคืออะไร วิธีพัฒนาเลยนะคะ ก็คือตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนค่ะ ใครที่อยากที่จะมั่งคั่งร่ำรวย เราต้องมีแผนการเงินที่ชัดเจน ตอนนี้การเงินของเราเป็นอย่างไรบ้าง กำหนดเป้าหมายไปที่ Smart Smart มีอะไรบ้าง Specific ก็คือเจาะจงค่ะ Measurable สามารถวัดผลได้ Achievable ก็คือสามารถที่จะเป็นไปได้ วัดผลได้เป็นไปได้ Relevance ก็คือเรื่องของหรือ realistic เป็นจริงได้ และ time bound time bound ก็คือกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนละค่ะ และเขียนแผนปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นให้ชัดเจน เป็นแผนแบบ Smart ค่ะ ฝึกฝนวินัยและการควบคุมตนเอง ต้องตั้งงบประมาณ ติดตามค่าใช้จ่าย และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน เอาเงินไปต่อยอดก่อน ลงทุนก่อน หรืออะไรก็ตามที่ทำให้มีเงินงอกเงย และถ้าเรามีเงินงอกเงยเงินเหลือ แล้วก็ไปสามารถซื้อในสิ่งที่เราต้องการได้ ต้องฝึกฝนวินัยและควบคุมตนเองให้ได้ค่ะ พัฒนาความคิดเชิงบวก โฟกัสไปที่สิ่งดีๆ ฝึกฝนการคิดบวกของคุณ การคิดขอบคุณ และรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวกค่ะ การคิดบวก บางคนบอกว่ามันคิดบวกอย่างเดียวไม่ได้ ซึ่งจริงๆอะค่ะ การคิดบวกคือเราจะต้องมีสติในเรื่องของการคิดบวกด้วย เรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อ่านหนังสือ ฟัง Podcast เข้าร่วมสัมมนาและเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ มหาเศรษฐีหรือคนที่เอรู้จักที่เป็นมหาเศรษฐีหลายคน คนไทยหลายๆคนนะคะ ก็ยัง take course หรือเข้าไปเรียน หรือบางคนเรียนถึงเป็นระดับด็อกเตอร์เลยค่ะ การพัฒนาตัวเองให้เก่ง ให้ ดีขึ้น เป็นการพัฒนาตัวเองที่คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ยิ่งเราเก่ง เรายิ่งมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้นค่ะ ศึกษาความรู้ทางการเงินอันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเราไม่ศึกษาในเรื่องของการเงิน การเงินส่วนบุคคลของเรา เรื่องของการลงทุน เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การออม การวางแผนเกษียณอายุ การวางแผนต่างๆ การลงทุนต่างๆ เราจะต้องศึกษา ก้าวออกจาก Comfort Zone ค่ะ กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เผชิญหน้ากับความท้าทายและเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ บางครั้งเราติดกับ Comfort Zone หรือใครที่ทำงานประจำอาจจะติดกับ Comfort Zone ก็เลยไม่กล้าที่จะออกมาทำธุรกิจของตัวเอง เราจะต้องก้าวออกมาให้ได้ค่ะ แล้วก็ก้าวกระโดดออกมาเพื่อที่จะทำให้เราตัวขยายขึ้น ทำให้เราสามารถที่จะเก่งขึ้น มั่งคั่งและร่ำรวยมากขึ้นได้ค่ะ ช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันความรู้ทักษะทรัพยากรของคุณกับผู้อื่นค่ะ การแบ่งปันความรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะ เป็นเรื่องของ แนวคิดของเราที่ทำให้เราประสบความสำเร็จด้วย หรืออะไรต่างๆ เรายิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ อย่างตอนที่เอเคย ตอนที่เอเรียนหนังสือ ที่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ก็จะแบ่งปัน ยิ่งเราแบ่งปัน ยิ่งเราสอนเพื่อน เราติวเพื่อน เรายิ่งเก่งขึ้น เรายิ่งมีทักษะ เรายิ่ง ทำข้อสอบได้ดีมากๆ เพราะว่าเราเหมือนเราย้ำไปแล้ว เราอ่านหนังสือไปรอบนึงแล้ว เราเอามาติวเพื่อน เรายิ่งเก่งขึ้น เก่งขึ้น และนี่คือยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เอาประสบการณ์ของเรา ไปบอกต่อ เอาประสบการณ์ของเราไปทำให้เขาประสบความสำเร็จ และเราก็จะใจฟูด้วยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราได้แบ่งปันความสำเร็จกับคนอื่นๆ ทำให้เขาสำเร็จไปกับเราด้วยค่ะ จงจำไว้ว่า Millionaire Mindset ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะคะ ต้องใช้ระยะเวลา ความพยายาม การเรียนรู้ และหากคุณมุ่งมั่นและตั้งใจ คุณสามารถพัฒนา Millionaire Mindset และการบรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากที่จะ ประสบความสำเร็จแบบเศรษฐี ต้องมีแนวความคิดแบบเศรษฐี นะคะ อยากเป็นเศรษฐีต้องคิดแบบเศรษฐีค่ะ ฝากไว้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากพัฒนาตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเองที่ง่ายที่สุดคือการอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือเรื่องของการเงินนะคะ เอมีหนังสือมาแนะนำทั้งหมด สาม เล่มด้วยกันนะคะ หนังสือในเรื่องของการเงินเล่มแรกที่เออ่าน แล้วก็ทำให้ปลดหนี้ได้ของโค้ชหนุ่มนะคะ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นเล่มแรกที่เอได้รู้จักโค้ชหนุ่มนะคะ แล้วก็ติดตามโค้ชหนุ่มมาตลอดเลย หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขไปหาซื้ออ่านได้เลยนะคะ ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือลิงก์ข้างล่างที่เอมีให้นะคะใน description นะคะ อีกเล่มหนึ่งนะคะก็คือเล่ม Money Summary นะคะ สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่ายในหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นสรุปเรื่องการเงินจาก The Money Coach คือโค้ชหนุ่มของเรานั่นเองนะคะ ก็คือคุณจักรพงษ์เมธพานสรุปโดยคุณวิทูลสูงกิจบูลเซนเซนแปะ ซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของโค้ชหนุ่ม อีกทีนึงนะคะ เอามาสรุปให้เข้าใจง่าย แล้วก็มีประวัติของเซนเซนแปะด้วยของคุณวิทูลสูงกิจบูลที่ทำเป็น short note ทำให้อ่านเข้าใจง่ายนะคะ สามารถอ่านจบได้ภายใน สาม ชั่วโมง คุณจะเข้าใจเรื่องของการเงินได้แบบง่ายๆ และใครที่อยากที่จะออกมาจาก comfort zone อยากที่จะมาทำธุรกิจของตัวเอง อยากที่จะมาทำฟรีแลนซ์ของของเราเองนะคะ เล่มนี้มีประวัติของเซนเซนแปะ ซึ่งได้อธิบายว่าก่อนที่จะออกจากงานวางแผนการเงินแบบไหน ทำอย่างไรให้ออกมาได้ ทิ้งรายได้ งานประจำหลักแสนออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งตอนนี้แซงรายได้งานประจำไปแล้วค่ะ ก็ไปหาอ่านได้อีกหนึ่งเล่มนะคะ และอีกหนึ่งเล่มนะคะ ที่อยากแนะนำก็คือของคุณพอค่ะ มั่งคั่งทั้งชีวิตนะคะ Money Mastery ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มล่าสุดของคุณพอนะคะ เล่มนี้คุณภัทรพลศิลปาจารย์ เป็นนักธุรกิจนักลงทุน พูดในเรื่องของวิธีรวยแบบเศรษฐีที่ทำให้คุณมั่งคั่งทั้งการเงิน เวลา แล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของการลงทุนคุณจะเข้าใจมากขึ้นจากหนังสือเล่มนี้ ตลาดทุนเป็นยังไง ตลาดเงินเป็นอย่างไร คุณจะลงทุนแบบไหน คุณจะทำยังไงให้มั่งคั่งทั้งชีวิตความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะ คุณจะต้องใช้ชีวิตแบบสมดุลด้วย มีสมดุลทั้งเรื่องของความสัมพันธ์กับครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ทั้งเรื่องของเวลาสุขภาพของเราเองนะคะ เราจะต้องสมดุลถึงจะเรียกว่ามีความมั่งคั่ง แล้วเราทำยังไงให้เรามั่งคั่ง ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ เรามั่งคั่งได้ทั้งชีวิต ไปหาซื้ออ่านได้เลยนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ และนี่นะคะคือหนังสือที่เออยากแนะนำทั้งหมด สาม เล่มในเรื่องของการพัฒนาตนเอง ในเรื่องของการที่เราอยากที่จะเก่งขึ้น เล่มนี้เลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอ เองนะคะ ช่องโค้ช เอ สอนการเงินก็จะเอาบทความดีๆ แนวความคิดดีๆ แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จอัปเดตในเรื่องของการเงินนะคะ เอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ช เอ สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช เอ Easy Money